สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กจ้า ป้าโมนามาอัปเดตต่อเลยเนาะ จากเมื่อเช้านี้ที่เราไลฟ์สดนะคะเนาะ เราไลฟ์สดว่าเราจะไปออกกำลังกายเต้นระบำในน้ำนะคะ ป้าโมนาก็จะเล่าให้ฟังว่าพอป้าโมนาลงจากไลฟ์สดปั๊บป้าโมนาก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำ ลุงฝรั่งคนเก่าเอ้ยไม่ใช่ ลุงฝรั่งก็โทรมานะคะ พอโทรมาปั๊บก็ถามว่าที่รักเธอทำอะไรอยู่ ฉันบอกว่าโมนาก็บอกว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ เธอไม่ต้องเปลี่ยน เธอไม่ต้องเปลี่ยน ฉันบอกว่าไม่เอา ฉันอายเขาอะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่อยากไปถอดเสื้อผ้าที่นู่น เขาบอกว่าเดี๋ยวเบนเตอร์เขาก็เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเบนเตอร์คือเบนเตอร์นี่คือเพื่อนนะคะ เพื่อนบ้านเก่าอ่ะโมนาพูดง่ายๆ เพื่อนบ้านเก่า เดี๋ยวเขาก็จะอธิบายให้เธอฟังว่าต้องทำยังไงบ้างต้องทำยังไงบ้าง เออ คนเรานะคะ คือความเราอายอ่ะ ครั้งแรกอ่ะเนาะป้าโมนาก็เลยอายนะคะพอป้าโมนาอายป้าโมนาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าจากห้องน้ำที่ทำงานนะคะ นุ่งชุดว่ายน้ำจากที่ทำงานไม่ใส่กางเกงในนะคะ ใส่ชุดว่ายน้ำไปนะคะ พอไปถึงที่นู่นป้าโมนาก็กะว่าเออถอดแล้วล้างเนื้อล้างตัวก็เข้าได้เลย ไม่นะคะ พอป้าโมนาไปถึงสถานที่นะคะ ป้าโมนาไปถึงสถานที่เสร็จปั๊บ พอลงบันไดไปแล้วป้าโมนาก็จะต้องใส่รองเท้าไปจนถึงห้องตู้ล็อกเกอร์ เพื่อถอดเสื้อผ้าข้างนอกออก แล้วก็ถอดถุงเท้ารองเท้าเราออกทั้งหมด ถอดนาฬิกาออกทั้งหมด เก็บไว้ในล็อกเกอร์ที่เขามีให้ ป้าโมนายังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ป้าโมนาก็ต้องหยอดเหรียญ20 20 โครนนะคะ หยอดเหรียญในตู้เพื่อล็อกของเขานะคะ ป้าโมนาก็ไม่มีตังค์20ป้าโมนาก็ยืมเพื่อนอีกแหละเพื่อนบ้าน มันมีแต่แบงค์นะคะ มันไม่มีตังค์เหรียญนะคะ มีเหรียญแต่เขาจะเอาเหรียญ20แต่ป้าโมนามีแค่ตอนแรกป้าโมนาคิดว่าต้องขึ้นไปบอกโอเปอเรเตอร์นะไม่ใช่นะคะก็แค่เราอะหยอดตู้ไปแล้วมันจะล็อกได้นะคะผลสุดท้ายหลังจากนั้นมาป้าโมนาก็ต้อง ถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็นุ่งป้าโมนาถอดเสื้อผ้าออกปั๊บมันก็จะเหลือชุดว่ายน้ำเขาบอกว่าไม่บ้านไม่ได้ เธอต้องห่อผ้าขนหนูไปอีกชิ้นหนึ่งไปเข้าห้องอาบน้ำเชื่อไหมทุกคนพอเข้าห้องอาบน้ำน่ะ คือต้องถอดเสื้อผ้าทั้งหมดเลยนะ เพื่ออาบ แต่ป้าโมนามันมีห้องน้ำห้องหนึ่งที่แบบมันสามารถล็อกได้เหมือนคนแบบเออ คนไหนอายก็เข้าห้องนั้นอ่ะป้าโมนาก็เลยต้องไปเข้าห้องนั้นนะคะ ที่ว่ามันล็อกได้เหมือนห้องน้ำมันมีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีห้องอาบน้ำนะคะ ต้องอาบน้ำล้างตัวถูสบู่ที่เขามีให้นะคะ แต่เราเตรียมสบู่เตรียมอะไรไปเองด้วยก็ได้นะคะ พอเสร็จแล้วป้าโมนาก็เช็ดตัว เช็ดตัวเสร็จป้าโมนาก็มาใส่ชุดว่ายน้ำอีก พอใส่ชุดว่ายน้ำอีกมันก็จะเป็นอีกห้องนึงที่เราต้องเดินผ่านไปนะคะ พอเดินผ่านไปมันก็จะเห็นสระว่ายน้ำกว้างๆเลยนะคะ พอสระว่ายน้ำกว้างๆป้าโมนาก็เดินวนอยู่รอบนึงแล้วป้าโมนาก็ไปเตรียมอุปกรณ์ มันจะมีเหมือนดัมเบลอ่ะ2อันให้เรา แล้วก็จะมีเหมือนหลอดยางยาวๆสักประมาณวานึงให้เราเพื่อออกกำลังกายแต่มันเป็นโฟมนะคะ โฟมยืดหยุ่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยาวๆนะคะ เป็นหลอดท่อยาวๆอะไรเงี้ย ป้าโมนาก็ไปหยิบมานะคะ อุปกรณ์แล้วก็ไปวางในจุดที่ คนสอนเขาสอนเราแต่วางข้างบนที่เราสามารถว่ายมาหยิบได้อะไรเงี้ยสะดวกว่าย ป้าโมนาก็ไปอาบไอเนี้ยเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะที่ว่ามันจะเป็นน้ำ ป้าโมนาจะเรียก น้ำมัสซาจนะคะ ก็คือการนวดน่ะที่มัน เหมือนอ่างกุชชี่อ่ะอ่างกุชชี่1อ่างสามารถลงได้15คนนะคะ ป้าโมนาต้องลงไปตรงนั้น7นาที ตรงนั้นจะเป็นน้ำอุ่น แล้วมันจะมีน้ำปุ้ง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 มา ทำให้เราต้องนวด น้ำอุ่นอยู่กับน้ำอุ่น7นาทีพอหมด7นาทีปั๊บเครื่องมันก็จะปิดเลย15คนนี้ก็ต้องลุกขึ้นหนีลุกขึ้นจากตรงนี้ ป้าโมนาก็ ไปลงในน้ำเย็นสระน้ำโอ้เย็น คือตอนแรกพอเราอยู่ในน้ำอุ่นเราก็โอเคพอไปลงน้ำเย็น โมนาก็เย็นอยู่พักนึงแหละนะคะพอเย็นอยู่พักนึงก็เข้าให้ว่ายนะคะว่ายจากทางลงเราแล้วอ้อมอ้อมอ้อมมาตรงเหมือนหน้าเวทีอ่ะแต่โมนาอยู่ในน้ำแล้วนะคะตอนนี้โมนาอยู่ในสระน้ำแล้ว คราวนี้เราก็จะออกกำลังกายก็เหมือนเต้นออกกำลังกายในท่าที่เขาให้บริหารหัวไหล่บริหารขา บริหารมืออะไรเงี้ยเขาก็ให้นะคะเขาก็พาสอนพาทำ <coughs> ก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะคะอยู่ในน้ำนะประมาณชั่วโมงหนึ่งพอขึ้นจากน้ำเย็น เดี๋ยวป้าโมนาจะมาอธิบายอะไรให้ฟังอีกเกี่ยวกับเวลาอยู่ในน้ำก็ไม่แน่อาจจะพูดท้ายคลิปนะคะ ก็อันนี้พูดคร่าวๆให้ฟังว่าวันนี้ทำอะไรบ้างนะคะอันนี้ป้าโมนาเลิกงานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ1 ทุ่ม เอ้ยไม่ใช่ 6 โมง 6 โมงครึ่งกว่าแล้วนะคะก็คือ ตอนนี้เราเริ่มเห็นบรรยากาศ เริ่มมีแสงนะคะก็คือเริ่มแบบสว่างนะคะสว่างแล้วเนาะไม่มืดเร็วอะไรเงี้ยนะคะนั่นแหละป้าโมนาก็หลังจากออกกำลังกายไป1 ชั่วโมงแล้ว ป้าโมนาก็ต้องไปแช่ในอ่างน้ำพุเอ้ยอ่างกุชชี่อ่ะป้าโมนาเรียกไม่ถูกนะคะอ่างกุชชี่ที่มันเป็นน้ำบุ๋ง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 ขึ้นมาน่ะแล้วก็เป็นน้ำอุ่นน่ะนั่นแหละต้องไปอยู่ตรงนั้นอีก7 นาทีนะคะแล้วเราก็ขึ้นมาเปลี่ยนผ้าตอนที่ขึ้นมาเปลี่ยนผ้าคันนี้ป้าโมนาก็เอาโอเคผ้าขนหนูแขวนไว้ละ1 ชิ้นป้าโมนาก็ต้องเดินมาห้องอาบน้ำคราวนี้ห้องอาบน้ำมันเต็มอ่ะพี่น้องมันมีอยู่ห้องเดียวห้องส้วมกับห้องอาบน้ำอ่ะมันมีอยู่ห้องเดียวทำไงอ่ะเราจะไปยืนรอมันก็ไม่รู้ว่าคนข้างในจะออกมาเมื่อไหร่มันก็เสียเวลาเราป้าโมนาก็เลย ไม่อายแล้ว ถอดเสื้อผ้าไปอาบกับคนอื่น ทุกคนนะคะ ที่เป็นผู้หญิงในห้องนั้นเป็นผู้หญิงทั้งหมด ต้องถอดชุดว่ายน้ำทั้งหมดออก แล้วก็อาบน้ำแล้วก็ล้างตัว เพราะว่ามันเป็นน้ำคลอรีนใช่ไหมคะ มันก็ต้องถอดออก ถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมด แล้วก็อาบน้ำเขาก็จะมีสบู่น้ำยาให้นั่นแหละนั่นนะป้าโมนาก็เลยเออไม่อายแล้วนะคะ แต่ป้าโมนาหันหลังให้หน่อย ไม่กล้ายังไม่กล้าหันหน้าออกมาข้างนอก หันหลังให้คนอื่นเขาเห็นก้นเรานะคะ ก็อาบน้ำนะคะ คือไม่กล้ามองคนอื่นเหมือนกันนะ แต่ทุกคนถอดหมดนะคะ ไม่ใช่ว่าเราคนเดียวทุกคนถอดหมดนั่นแหละ นี่แหละครั้งแรกของป้าโมนานะคะ ป้าโมนาเนาะก็เป็นมันก็ดีนะคะ ป้าโมนาก็คิดว่าหนึ่งเราอายุเริ่มเดินไปเยอะแล้ว จะให้เราไปออกกำลังกายแบบผาดโผนหรือเต้นอะไรเงี้ยป้าโมนาก็กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีนะคะ ป้าโมนาก็เลยออกกำลังกายแบบในน้ำดีกว่าก็คือโยกไปโยกมาอย่างเงี้ย ป้าโมนาก็เลยเสร็จแล้วป้าโมนาก็เอาเสื้อผ้าออกมาใส่แล้วป้าโมนาก็คืนเงิน เพราะว่าเวลาเราไม่ใช้ล็อกเกอร์แล้วตู้เสื้อผ้าเราแล้ว เราก็ต้องคืนเงินกับเพื่อนป้าโมนาก็คืนเงินกับเพื่อนไป แล้วเพื่อนก็ถามว่าเพื่อนก็ถามว่าเป็นไงมั่งชอบไหมบอกชอบ ฉันจะซื้อแบบเธอแหละ ก็เลยว่าไงก็คือซื้อการใช้มาใช้สถานที่ของเขาอะนะคะ มาเล่นกายมาออกกำลังกายในน้ำอย่างเงี้ยป้าโมนาก็เลยซื้อไป10ครั้งนะคะ10ครั้งก็ครั้งละ40โครนนะคะ40โครนป้าโมนาซื้อไป10ครั้งก็400โครนนะคะ เราสามารถใช้ได้10ครั้ง400โครนนะคะป้าโมนาก็เลยซื้อไว้ก่อน เขาก็แนะนำมีหลายอย่างนะคะ แต่ป้าโมนาซื้อโปรแกรมนี้มาก่อน ลองดูนะคะ10ครั้งก็ประมาณ2เดือนกว่าเนาะ2เดือนครึ่งนะคะ ก็ลองดูกันไปนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่แหละ หลังจากนั้นมาตอนแรกป้าโมนาก็คิดว่าเฮ้ยป้าโมนาจะต้องนอนสักหน่อยไม่นะคะ ไม่ได้นอนเลยวันเนี้ย แต่ไม่มีความง่วงนะ ไม่มีความง่วงนอนเลยนะคะ มันเหมือนได้อาบน้ำน่ะ เออ มันเหมือนได้อาบน้ำแล้วได้ออกกำลังกายด้วย มันก็เลยโอเคนะคะ วันนี้ป้าโมนาไม่ง่วงนอนแต่หิว ป้าโมนาไม่ได้ ป้าโมนาห่อแค่สลัดไปก็เหมือนกินอาหารมื้อเดียว ตอนแรกว่าจะหุงข้าว มื้อเที่ยงจะกินข้าว มื้อเย็นกินสลัด ผลสุดท้าย มื้อเที่ยงไม่ได้กินนะคะ กินขนม แต่มีขนมปังมีผลไม้นะ แต่ป้าโมนาก็ไม่ได้กินมื้อเที่ยง ป้าโมนาไปกินทีก็มื้อเย็น4 โมงเย็น แต่ก็หิวนะตอนเนี้ย แต่ก็บอกลุงนะคะ ลุงขาหุงข้าวให้หน่อย เพราะกะว่าไปถึงนี่คือกินเลย <laughs> ก็ให้ลุงหุงข้าวให้อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ลุงอ่ะ พอหลังจากเป็นห่วงว่าเรา จะไปตรงเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ย ที่ตอนที่ว่าป้าโมนากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำที่โรงเรียนนะคะ ที่ทำงานของป้าโมนาน่ะ ลุงแกก็โทรมาตอนที่เรากำลังเปลี่ยนนี่แหละ เราก็พูดเสียงดังด้วยนักเรียนก็คงจะฟังอยู่ข้างนอกแหละ อีแม่บ้านคนนี้พูดกับใครอะไรเงี้ย ป้าโมนาก็พูดไปนะคะ ลุงแกเป็นห่วงว่าป้าโมนาจะไปตรงเวลาไหมแต่ป้าโมนาไปก่อนเวลานะป้าโมนานัดกับเพื่อนบ้านก็คือ8:45นะคะป้าโมนาเลิกงาน8 โมงป้าโมนาไปออกจากเลิกไลฟ์สดก็ประมาณ8 โมง 8:20 8:30 8:20 8:30ดิครึ่งเพราะป้าโมนาออกจากโรงเรียนนะ8:34แต่เพื่อนบ้านก็ไปรอแล้วนะคะเนาะนี่แหละถ้ามีนัดกับคนแดนหรือว่าคนต่างชาตินะคะ ต้องไปให้ตรงเวลานะคะ ต้องรักษาเวลาเนาะ เป็น ยังไงก็แล้วแต่นะทุกคนนะถ้าคนไหนมีนัดกับชาวต่างชาติต้องไปก่อน หรือไปให้ตรงเวลานะคะ แต่ส่วนมากไปก่อนนะดีที่สุดเนาะ <coughs> เขาก็มารอเรานะคะ เพื่อนบ้านป้าโมนาก็มารอเรานะคะ เขาอายุเยอะแล้ว เขาอายุ70กว่าแล้วนะคะ เพื่อนบ้านป้าโมนาน่ะ เขามารอก็คือคนป้าโมนาเรียกได้เลยว่าเป็นคนผู้มีพระคุณของป้าโมนาก็คือช่วยเรื่องเอกสารของอดีตสามีของป้าโมนานะคะ คือเขาก็ยังมาคุยเขาก็ยัง เขาเรียกว่าอะไร ยังเหมือนดูแลเราแต่เขาเป็นคนสาธารณะจริงๆนะผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ ที่นี่เขาเรียกว่า frivillig ก็เหมือนบ้านเราก็จะเรียกพวกมูลนิธิอะค่ะ ทำงานฟรีอะช่วยคนนู้นคนนี้ช่วยเรื่องเอกสารคนนู้นคนนี้ สมัยแต่ก่อนเขาอยู่อพาร์ตเมนต์ เขาช่วยเรื่องคนแก่คนผู้หญิงสูงอายุของในอพาร์ตเมนต์ว่าคนไหนอยากได้อะไร หรือคนไหนไปหาหมอไม่ได้ คนไหนไปธุระธนาคารไม่ได้ เขาจะเสนอตัวเป็นคนพาไปทำนะคะ พาไปทำเอกสารเนาะ นั่นแหละก็จะประมาณนั้นนะคะเนาะก็ พอ หลังจากออกจากออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วป้าโมนาก็ขับรถไปที่ทำงานเลย วันนี้ป้าโมนาก็เลยเข้าที่ทำงานเร็วนะคะ เข้าที่ทำงานเร็ว แต่วันนี้มีความสดชื่น แต่ผมป้าโมนาเนี่ยยังเปียกๆอยู่ ยังเปียกจนปัจจุบันเนี้ย แต่มันก็แค่ชื้นๆไม่ถึงขนาดเปียกแต่มันชื้นๆนะคะ จนเพื่อนป้าโมนาทักเลย เธอไปทำอะไรมาผมเธอไม่แห้ง ฉันบอกฉันไปออกกำลังกายมานะคะ ใส่หมวกแล้วนะ แต่มันก็ยังเปียกนะคะ มันเปียกตรงชายๆเนี่ยนะ นี่แหละ วันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของการ มีอีกสิ ประสบการณ์ใหม่ของการออกกำลังกายในน้ำนะคะ เพื่อสุขภาพของเราเนาะเราสูงอายุแล้วไม่ใช่สูงอายุก็คืออายุ เยอะขึ้นแล้วนะคะ ต้องดูแลตัวเองต้องรักตัวเองเนาะ ก็ออกกำลังกายแบบเบาๆในน้ำนะคะเต้นแอโรบิกในน้ำเนาะแล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายดงแดงดงแดงนะคะเนาะก็ประมาณนั้นนะคะ วันนี้ป้าโมนาก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝาก เขียนคอมเมนต์ ทักทายหรือ ตักเตือนหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เขียนหากันหน่อยนะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า